เร่งซ่อมทั้งวันทั้งคืนนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำแตกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ขณะนี้ก็ต้องซ่อมทั้งวันทั้งคืนเพื่อจะได้กักเก็บน้ำทันฤดูฝนนะครับ ทางฝ่ายผู้ซ่อมก็บอกว่าทัน เนื่องจากฤดูฝนยังอีกหลายเดือนนะครับ จากการที่น้ำขาดในครั้งนี้นะครับ น้ำทะลักท่วมโดยผลกระทบ 5 ตำบลนะครับ แล้วก็ความเสียหายรวมกว่า 3,200 ไร่นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 22 กรกฎาคมวันนี้ได้แวะมาดูความคืบหน้าในการทำคันกั้นน้ำหรือว่าสันเขื่อนสันอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับนี่ทำทั้งวันทั้งคืนนะครับ การในช่วงนี้มาถึงช่วงที่ปิดน้ำแล้วนะครับ ถมปิดน้ำไว้แล้วนะครับ คาดว่าคงจะไม่มีฝนเทลงมา ถ้าฝนเทลงมานี่ก็คงเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ วัดใจกันพี่น้องทางที่อยู่ใต้อ่างนะครับ ก็สนุกหาปลานะครับ ได้ปลาตัวใหญ่หลายคนได้หลายกิโลนะครับ เนี่ยหว่านแหกันอยู่นะครับ น้ำก็หยุดไหลแล้วนะครับ หยุดไหลแล้วเพราะว่าได้ปิดช่องแล้วเตรียมการที่จะทำให้เป็นคันถาวรในอนาคตนะครับในช่วงนี้ทำชั่วคราวไปก่อน ระดมสรรพกำลังหรือว่าระดมรถทุกอย่างนะครับ มาช่วยทั้งขนหินนะฮะขนหินทั้งดินทั้งหินนะครับเนี่ยครับรถแมคโครหลายคันแมคโครหลายคันนะครับ วันนี้ก็โชคดีที่ฝนยังไม่ตก ถ้าฝนตกมาอีกในช่วงนี้ก็ลำบากนะครับ ก็ภาวนาให้สัปดาห์นี้อย่าเพิ่งตกเลยนะครับ ดูน้ำก็นิ่งแล้วไม่ให้ไหลผ่านนี้ไป วัดใจแล้วนะครับ รถแมคโครก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับ ผมไปถามว่าทำกันยังไงนะกลางคืนก็ใช้แสงไฟสาดส่องครับเพื่อเร่งถ้าไม่เร่งอันตรายนะครับ ต้องเร่งทำเพื่อได้กักเก็บน้ำไว้ให้ได้นะครับ ถ้าเผื่อว่ามันสิ้นหน้าฝนฝนไม่ตกนี้ลำบากเลยนะครับ ยังไงก็ต้องหาทางกักเก็บน้ำไว้ให้ได้รถแมคโครนะครับก็ทำกันให้เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะยิ่งจากกรมชลประทานที่ 6 นะครับ ก็เล่นกันเต็มที่นะครับ ส่วนพี่น้องที่สนุกหาปลาก็พอดีปลาก็ชุมนะฮะบางแห่งหว่านแหลงไปดึงขึ้นมาได้เป็นหลายกิโลนะ นี่ครับ บริเวณก่อนหน้านี้น้ำไหลแรงมากช่วงนี้นะครับ นาข้าวที่อยู่ทางโน้นไกลๆนะครับ ก็ถูกทับด้วยดินทรายนะครับ ส่วนที่ไม่ถูกทับก็เขียวขึ้นอีกแล้วครับ แต่ก่อนหน้านี้น้ำขาวเต็มไปหมดแต่ว่า ข้าวเขียวขึ้นอีกแล้วครับ นี่คือ ข้าวทนนะฮะไม่ยอมตายง่ายๆนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ถูกดินทับแล้วก็คงจบไปแล้วนะครับ พี่น้องเจ้าของไร่นาที่นาก็คงหาทางที่จะ ปักดำใหม่หรือหว่านใหม่นะครับ ก็ถือว่าเดือนนี้เดือนกรกฎานะครับ ยังไม่ หน้าฝนยังไม่ได้ สายนะครับ เพราะว่าหน้าฝนยังสามารถที่จะปลูกได้อีก ขออย่างเดียวคือ อ่างเก็บน้ำอย่าขาดอีกนะครับ อย่าแตกอีก ถ้าแตกพี่น้องก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ มาชมกันนะครับพี่น้องนะครับ ติดตามให้กำลังใจพี่น้องเนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ นะครับเร่งระดม ทั้งรถทั้งสรรพกำลังนะครับ ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งรถ แทรกเตอร์ รถขนดิน เจ้าหน้าที่นะครับ ดูแลให้กำลังใจกันนะครับ ต้องทำให้ มั่นคงนะฮะทำให้ถนน แน่นตาม นะครับทำตามวิศวกรสั่ง ควบคุมดูแลนะครับ ข่าวนี้ก็คงจะไม่ให้พลาดอีก คงจะไม่ให้เสียหายอีกนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำ ห้วยเชียงคำนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ครับ อ่างนี้ก็สามารถจุ น้ำได้ถึง 5,800,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ 5,800,000 ลูกบาศก์เมตร ก็ถือว่า เป็นอ่างที่ใหญ่พอสมควรนะครับ 5,800,000 ลูกบาศก์เมตร วันที่ผ่านมาคือวันที่ 14 15 16 นะครับ ฝนตกหนักมาติดต่อกัน 2 วันนะฮะทำให้น้ำจุเกิน สามารถ เกินความจุ ถึง 116% มากนะครับ เกินความจุเพราะนั้นแล้ว จำเป็นต้อง ปล่อยแล้วให้ สันอ่างนะครับ แตก ครับคราวนี้ก็มีประสบการณ์แล้วก็คงจะทำให้หนาแน่นให้แข็งแรง ใช้เหล็กที่เรามองเห็นเป็นเหล็กนั้นก็คือ เหล็กซีด ไลน์นะครับซีดไลท์ซีดไลท์ ชีตไลท์นะครับชีตไลท์ ก็ป้องกัน นะครับแล้วก็ อัดดินลงไปนะครับ นี่นะครับรถแทรกเตอร์ก็ เรียกว่าทำให้มั่นคง ไม่ให้มีปัญหาอีกนะครับ และพี่น้องให้สบายใจแล้วครับพี่น้องชาวบ้านที่อาศัยแหล่งน้ำแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านบ่อลุก บ้านโคกกลางนะครับบ้านแก่งสนามดอนก่อวังหินดอนดูใหญ่นะครับที่อยู่รอบๆบ้านบ่อลุกนะครับที่อยู่รอบๆ เขื่อนหรือว่า อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับชื่อเดิมนั้นชื่ออ่าง หนองส้มโฮงนะครับชื่อเดิม แต่ว่าทุกวันนี้ก็ใช้เป็นชื่อทางการคือห้วยเชียงคำ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับตามประวัติแล้วไม่เคยแตกนะครับไม่เคยแตกตั้งแต่สร้างอ่างมาร่วม80กว่าปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอ่างที่มั่นคงแข็งแรงมาโดยตลอดนะครับถ้าไม่ถูกคราวนี้ถูกฝนห่าใหญ่หรือว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนรวม2วัน2คืนนะครับตกหนักเกินไปก็เกิดภาวะ น้ำเกินความจุ นะถึง116เซนติเมตรนะครับ ก็ทำให้ ทำนบที่ได้ทำการก่อสร้างขึ้นมาได้รับความเสียหายนะครับนี่คือ อิทธิพลของฝนตกหนักนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ บริเวณ ด้านล่างนะด้านล่าง หรือว่าทางใต้เขื่อนนะครับก็ขอให้สบายใจได้ครับทางเจ้าหน้าที่บอกว่า สามารถที่จะควบคุมได้แน่นอนนะครับ พยายามทำเต็มที่ตามฝีมือของวิศวกร นะทุกคนทุกท่านออกแบบหรือว่าสามารถช่วยแรงกันนะครับทำให้ สันอ่างแห่งนี้ก็คงจะมั่นคงถาวรอย่างแน่นอนนะครับ ก็ให้สบายใจนะครับและพี่น้องที่วิตกว่าจะไม่มีน้ำใช้ในหน้าแล้งนะครับก็สบายใจได้ว่า ฝนก็คงจะมาอีกแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกักเก็บน้ำได้อย่างแน่นอนอันนี้ตามความ การยืนยันคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายที่วางแผนนะครับโดยเฉพาะยิ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็แนะ กำชับไว้นะครับต้องให้เสร็จทัน กักเก็บน้ำให้พี่น้องได้ใช้ในฤดูแล้งให้ได้นะครับ นี่คือ ข้อพยายาม เขาจึงเกิดทำกันซ่อมทั้งวันทั้งคืนนะครับเพื่อให้ทันนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ